กวนสามทหารเสียกำลังลุย
อันน้ำเย็นสวนมาบอก
ไปสอดกันเด้อเนี่ยเอาตื่นดังกันสอดแล้วเว้ยนี่พี่น้องเห็นเป้าหมายแล้วครับนี่
เอา ใส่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  ไปแล้วไปแล้วไปไป ไปแล้ว
เอาพี่น้องเอาปลาดีๆครับสามทหารเสียครับพี่น้องส่งสัญญาณมาทางพี่เด้อพี่น้องเอ้ย เอา ลองเบิ่งครับห้าได้หนูไปตื้มกัน
จ้า
เอาอีพีสองครับลุยต่อพี่น้อง กวนสามทหารเสียกำลังลุย
อันน้ำเย็นสวดแค่นึงเลย
เกียรัดตะพุ่นเด้อไอ้ซ้ำ เอา รัดซอยกันพี่น้องรัดซอยกัน เอารัดเอาได้แล้วเอาไปแล้วพี่น้องเอาแล้ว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 ปล่อยปล่อยเอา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 อย่าหยากันลูกเอาอย่ากัน นี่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 บ่เป็นหยังโอ้ย
เอามา
กาแฟเดี๋ยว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 
ได้
ได้แล้วได้แล้วโอ้ พี่น้อง
แม่มายังเราลูกมาพอ
บักโคนในก้อนหมูเลยบักโคน
บางคนสิ
โคนบักโคนผู้ใด
คนนี่เนาะ
โคนเก่งคักพี่น้องเอ้ย โอ้
ไปหาหนู
หาปลาก็หาปลาพอหมูหาหนูก็หาหนูพี่น้อง
หนาเมา
ตัวใหญ่อยู่
โคนพี่แม่คนโคนพี่แม่บอกลาได้เลยนี่แม่
เฮียได้แล้ว
นี่ได้สวบที่แหลก
เตี้ย
นมเย็นให้
เตี้ยนึงแล้ว
โอ้เก่งเก่งเก่ง
เขาไปอีก
ลูกกินยังอีกอยู่ติ
คนยับออกกาแฟเขาไปอีก
ลูกกินยังอีกอยู่ติบุคคลคือบุกเคยแท้
เพราะว่า
พระเอกเนาะย่องเขาเนาะเขาก็มา
ไปสอดกันเด้ไปสอดกันเด้ว่าหันนี่ เนี่ยเอาตื่นดังกันสอดแล้วโอ้ย
คนพี่แม่คน
ควรนะ ห่วยทำไมนั่นห่างซะมีได้ถือออมบ้านหมดนี่มันธรรมดาเด้
ไปคุยนั่นอีก
ไป
โอ้คุยน่ะมันคุยยัง
คนบ่แจ้ง
ไปพี่น้องลุยต่อครับมาได้ตื้มกันอีกจักตัวสองตัว มื้อนี้เอาแต่นางเอกมาผู้เดียวครับพระเอกกับพระเอกสองไร่แม่น
ยังยาก
น้องสันละ
สวัสดีจ้าแม่น้องไผ่จ้า
ไปเอาท่านสวัสดีน้ำมูกันนะ เออแม่นบ่มันเห็นเสียแดงมันวิ่งใส่เจ้าที่ปานนี่
เร็วเร็วเร็ว
ไป
เห็นแล้ว
คุณน้ำอีหมูหน่อยพะนะ
แม่ แม่คู่นั่นไป
ไป
แดงหน่อยมันกินอะไร
แดงหน่อยใครตัวเมียนบ่เมียนเรา
แดงใหญ่อยู่ทางแดงใหญ่อยู่ที่แดง
เอาหมดหัวเขาขึ้นหลายอัน
นั่นล่ะก้นซอยกันยังหอดไว้
คนสวยกันคนรักกัน
ปาดลูกเขาพี่น้องเอ้ย
จะกินแซ่บ
ฝนตกมาสนุกกินมันไงล่ะงัวบาดนี้ขี่แล้วแซ่ซะล่ะพี่น้องเอ้ย เอามันก็ยางคู่นี้คือกันละมันก็เลย
เร็วเร็ว
แดง
พุ่น ว่าขอเบอร์โทรเนี่ยจะสามพุ่น พายถุงยางน้ำทางพี่น้องเลยอสมอเห็นผู้บ่าวพุ่นนะ ยินบ่ไฟรุ่นอสมอเห็นผู้บ่าวพุ่น พูดแม่น้ำทาง เฮ้
เร็ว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 
นี่พี่น้องเห็นเป้าไม้แล้วครับนี่
แม่น
นี่ครับ โอ้หอยเที่ยวจนมาเปลี่ยน
เลยกาแฟ
หนูสีโตบ่ใหญ่ปานใดดอกนี่ นี่ หนูขาต่ำหนูขาต่ำ ดมมันขนาดกาแฟนี่
เริ่มขุดแล้วเด้อจ้ะเอาใส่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  ใส่บ้าปุ้ยใส่ใส่เอา ใส่
กาแฟพี่กาแฟ
นี่นี่นี่ ใส่ใส่
ไปแล้ว
ไปแล้วไปใส่ใส่ เฮ้ยเฮ้ย ใส่กาแฟ
เอา
เอา
หาแม่กาแฟ
ฮะ เฮ้ยเฮ้ย ใส่ล่ะ โอ้ย เห็นบ่กาแฟเห็นบ่ เอา
โอ้ยกันเอาเขาไม่เห็นมาใช่เนาะสามตัว
ฮะ ไปทางไหน โอ้ย โอ้
หาไม่ลูกหาหาหา
หาเร็ว โอ้ยไปออกทางไหน ประตูเห็นความบ่ เห็นบ่กาแฟ
พวกเขาเจ้าพี่แล้ว
เห็นบ่เห็นบ่ เห็นโตอยู่แม่นบ่ เอ้ยไปจังไหนล่ะที่เนี่ย พี่น้อง เฮ้ยตัวใหญ่บ่
หัวฟ้ามงามเลยละ
เอ้ยเห็นบ่กาแฟหาเร็ว หามันกันน่ะ
ว่าขามต้นไหนวะ
เออเนาะ ใส่ละใส่ละ
ตั้งผู้เหลือแล้ว
ใส่
รับจ้างเลย
รับทางไหน
รัด
รับอยู่รับอยู่
ยางตะความยางตะความเท่านั้น
เนี่ยโอ้ยกาแฟมาทางนี้กาแฟ
เออรับต้องรับต้องมาดิ
ฮะ ใส่ละ เห็นบ่
เฮ้ย
เฮ้ยไป มันยังไง
เฮ้ยเฮ้ย เอาอยู่ใส่หนู
โอ้ย แม่ทำไมหัวตา
เชี่ยวออกเชี่ยวออก
เอาเร็วเร็วเร็วใส่ละ โอ้ยโอ้ยโอ้ยใส่ละบ้าปุ้ย โอ้ย
แม่บัดทันเลย
พี่น้องล้ม เอาเอาเอา เอา
ก็หู้เลยสิ
ไปใส่
มันแลนของหูเก่าเตะ
เอาเนาะพี่น้องเอ้ย
เรียนหน้าเรียนหลัง
เอ้ย
โอ้ย ไปใส่อีกแล้ว
เฮ็ดจังไดล่ะกันมาหลายโตก็ซอยกันได้อยู่
โอ้ยทั่วเอิ้นเขานี่
เออ เอิ้นบักน้องเย็นกับอันบักคนมาดูเอากาแฟหาเบิ่งกันน่ะ
หาเราลูก
หาเบิ่งหาเบิ่ง โอ้ยเนาะ พี่น้องเอ้ย เห็นบ่เห็นบ่ มันยังลุงมัน ใช่เหรอมันยังมันยังมันยัง
พี่
มันยัง
นี่แม่นบ่นี่เนี่ย
มึงยังล่ะ
เปิดเที่ยงคืนแม่นี่แม่
มันยังนั่น
กาแฟกบ
ว้ายไปไปไปแม่มาเสียแม่มาเสียกบไงอุ้ยกบตัวบักไงลุงมันแหม่ อุ้ยปลาลุงมันน่ะสิจับ อุ้ยกบตัวบักไง
ว่ามันกบ
โอ้โอ้
กบแม่ดิว่ากัดกบ
ตัวใหญ่คักเนี่ยพี่น้องเอ้ย อุ้ยลุงรุ่นแหม่ เสียดายแท้ๆเอ้ย ตัวบักใหญ่พี่น้องเอ้ย
กาแฟไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กาแฟประกาศบ้านได้โอ้ยโอ้ย
มันว่ามันหนูคาบกึบรวด
เฮ้ยเฮ้ยพี่น้อง
โอ้ยเสียดาย
กบแหม่
เอา
โอ้ยขอยกระตื้นเหมิดหนูมาแล้วพะนะหนูในนี่ในนี่ ในนี่ละ เฮ้ย
มีหนู
แนมแนม
มีหนูว่างหัน
แนมมาล่ะ
แม่น
ไหนล่ะ
ไม่อีกตุ้ย
ไหนล่ะ เอาลัดลัดกาแฟลัด
เอามึงกาแฟจังแล้วเดี๋ยว
จ้องแล้วจ้องแล้ว
แล้วว่างหันมัน
จ้องแล้ว
มาแล้ว
เห็นบ่
แนมแนมเด้อ
เห็นบ่ ตัวเดียวกันบ่
เนียนๆตัวเดียวกันนี่ละ
แนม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 อีหละ
เดี๋ยวไปอูดก่อน
ลัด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 
ลัดไว้ลัดไว้
ลัดกาแฟลัด
มันตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกันนี่
แม่นแม่นอู้แต่ว่าเสียดายกบใหญ่นั่นที <laughs> ว่าท่านเหลียวอยู่พี่น้องเอ้ยน้องเอ้ยเสียดายกบใหญ่
ลัดเด้อลัดเด้อ
ลัดอยู่ลัดอยู่ เอ้า
รัดซอยกาแฟนะ
ว่ามาหาหนูเนาะบ่กบ
โอ้ยกบตัวถอยอีหยังนี่แหม่ เสียดายแห้ง
เป็นไงล่ะ
เป็นไหน
ลัดลัดลัด
<laughs> อีกด้าพี่น้องลัดลัดลัด
แนมได้นะแนมแนมกาแฟ
แฟออกอยู่ออกอยู่ออกควนออกมาแล้วควนออกมาแล้ว
แต่ว่ากาแฟย่านควนอยู่เด้เถา
ย่านควนเฮ้ยย่านหยังนั่น
แม่นย่านควน
ลัดเด้อลัดเด้อ
แนมได้ล่ะมันสิบ่เห็นหงหนูเด้ แนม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 แม่บัดนี้ควนมาคักเลยระวังหนูเลยล่ะระวังหนู
โอ้ยแนมหนูกาแฟเอ้ยโอ้ย
ระวัง ลูก แนมซอยกาแฟเด้อเฮาควนบ่คักปานนั้น
บ่บ่
บ่ หมูเจ้าแนมสองคนรัดดีๆสองคนน่ะ
ยางไปทางไหนก็จะมันล้มควนไปไหนนี่พี่น้อง
แนมดีๆเด้อ
แนมดีๆกาแฟกาแฟ ออกไปกาแฟ ไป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 ไม่เอาโอ้ย โอ้ย โอ้ยเนาะ โอ้ย
ตัวแม่หนัง
แต่ป้าพี่น้องว่าซักหัวขมก็พอแห้งหรอก
แนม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 
เอามาบ่กาแฟมาบ่
ไป
บ่ เอาคือยากแท้
นี่
นี่บ่
เดี๋ยวยังโตมอยู่ดิ
เห็น
โอ้ย น้อง
ไม่สาวสั่นโคตรเลยเนาะ
ไปหาแม่
เอามาไป
ไป
ไว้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 ใส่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 เอาครบครบครบใส่ลงมาลงแล้วพี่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 ใส่ล่ะ
ลงมานี่
ลงมานี่แล้วหัน
ลงมานี่
เอาเอาเอา อยู่นี่ละกาแฟอยู่นี่ละ โอ้ มาลัดยากเจ็บพี่น้อง
เทียบที่
เฮ้ย อยู่แถวนี้ละ
อยู่นี่ละมั้งหัน
โอ้ยเสียงข้าถอยปุ่น
โอ้ย
โอ้ยรุ่นเลย
เขาหู้
โอ้ยปุ่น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 
เขาหู้แล้ว เขาหู้แล้ว
เขาหู้อีกแล้วโอ้ยพี่น้องเอ้ย เขา หูอีกแล้วโอ้ยเขาหู้จนได้ โอ้ยโอ้ยโอนตัวบ่เนี่ย
แม่ดีต่อยกันเด้อ
โอ้พี่น้อง เอ้ยกาแฟเอ้ยเขาหู้แล้วล่อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนสายกันบ่เนี่ย
รัดไว้เดี๋ยวเราเสียมกัน
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเลียนไปเลียนมามาเขาหู้เก่า เฮ็ดจังไรแต่ก้นนี่คือเก่าละเด้อจ้ะ เอา
ใส่
ใส่ ใส่เฮ้ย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 ใส่ล่ะลุงไปใส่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 เอาไปทางพุ้นไปทางพุ้นแม่มันเสียนไปทางพุ้นทางพุ้นทางพุ้น
เรียบร้อยแล้ว
เอาใส่ ใส่
ไปทางนี้
โอ้ย
อุ้ย
พี่น้องโอ้ย
เหยียบไหมวะ
ฮะ
โอ้เมียนตอเพียน
กาแฟมันคุบอยู่นี่แล้วว่าหันเนี่ย
เมียนบ่
อุ้ย
มันไปน้ำแม่มันสินถูกติ
ว้าตัวนี้ไข่เห็นมันเรียนมาอยู่
พี่ เอา โอ้ยโอ้ยโอ้ยพี่น้อง ฮะ ยันมากาแฟอันมา โอ้ยเนาะ
เลี้ยมันนี่ละ
พี่น้องเอ้ย
ไปน้ำกวนมา
กาแฟคุบอยู่นี่แล้วว่าหัน
โอ้ย
มันนี่ละ
เอาเอา
ไปโทษนิดหน่อย
โอ้ยตอนนั้นมาหมดซุ่มค่อยเนาะ ว้าว้าว้าอยู่ใส่ลุงมันพ่อว่าพ่อว่าพ่อว่าเอาใส่ใส่เอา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  โอ้ยพี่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 โอ้ยใส่ละใส่ละโอ้ยมันมาตะข่อย ใส่ใส่โอ้ยนั่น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 กาแฟกาแฟได้ไปได้ไปโอ้ย โอ้ยกาแฟเอ้ย
ได้แล้ว
ได้แล้วได้แล้ว โอ้ยพี่น้องเอ้ยโอ้ย
ไปบ้านกันอ่ะ
ไปบ้านกันนะ มาปุ้ยลากคักลากเนี่ย
กองกันใหญ่กว่านี้
อันนี้หลายตัวโอ้
ไปให้อีก
พี่น้องเอ้ย
ตัวนี้มันเรียนมาแต่ใส่บุญคือมันลอยออกจากนี่
มันแลนมาใส่ข่อยบ้างขนาดข่อยรู้จักกับเสียด
วันนี้มันออกไปรุ่น
สวยล่ะ ฮะไม่ยังแมวสิใส่พ่อไป
ใช่ล่ะ
พ่อไปใส่ กาแฟมากาแฟ
มาแม่
กาแฟมา
โอ้ยมันเข้าพี่เจ้าบ่
ฮะ มันต้องอยู่แถวนี้ล่ะญาลัดอยู่มันบ่ทันมามันทันมา
เอาเด้อกาแฟนี่
มันต้องอยู่แถวนี้ล่ะ
ยังโก้มาพี่ลูก
มันต้องอยู่แถวนี้ล่ะ
โอ้ล่าแล้ว
มันล่าแล้ว เอ้า ฮะ บ่บ่ทันมาหอดยาดิ
ข้อมัน
เพราะว่ายาลัดอยู่ทางนี้ขันมามันต้องมา
ใช่ยืนอยู่
เฮ้อเฮ้อใส่ละใส่ละใส่ละ ใส่ละ ใส่ใส่ ใส่ละ
พี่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 
ใส่ใส่ใส่แม่มันเจ็บใส่
ไปแล้วพี่พี่
ใส่ใส่ ใส่เอาใส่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  เอา เอาเอาเอานี่นี่นี่ขาลงมานี่นี่นี่เฮ้ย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 ทันบ่ ทันบ่ว่าปุ้ย
เหลียเรือ
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
ว่าหัวหมา
โอ้ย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  สุวาสิได้ พี่น้องเอ้ยตัวที่สองจากตัวที่สอง โอ้ยบ้าปุ้ยลา ลาคักลาเนี่ยพี่น้อง เอาหาอีกหาอีก เอาพี่น้องเอ้ย งัวกะแลนน้ำพ่องัวหมากะแลนน้ำพ่อหมา ตัวสิไปทางไหนแท้ เอ้ยมันยังอีกบ่ล่ะ อ๋อ ได้สองแล้วได้สองแล้ว เฮ้ยเอาแม่กาแฟกาแฟเอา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 เรียกให้ประตู
ไปแล้ว
เรียกให้ประตู
ท่านบ่ละเท้า
เอาไม่ได้เด้ไม่ได้เด้ ไม่ได้เด้
ไปมองยามมองยาม
แม่นบ่ เอาออกกันนะยาม
ยามผู้ใด
ไปมองยาม
ยาม เอ้ยมันเขาหูอีกละติ
เอาว่างันนี้กาแฟเต้นใส่อยู่แหม
เอาแม่นอยู่มัน เอา พี่น้อง กำลังหาอีกอยู่จ้ะว่าหัน ว่าหันกาแฟคุบอยู่หันละ ตัดเบิ้ง มันต้องมีหลายตัวอยู่ดอก งัวก็คิดว่าเฮาไล่หยังบูมันก็ไล่น้ำ เอ้ยใครตัวงัวบ่ไล่เฮา
บ่ต้องเปิดเผยมันเขา
บ่เปิดบ่เผยบ่ล่ะเอา ลัดดีๆกาแฟลัดดีๆเอาใส่กันเอา ได้จักตัวเฮา
เอาลูกพ่อแล้ว
สามตัวหนึ่งอยู่หน้าติเฮาบ่ได้มานำ ตัวที่สามเด้อพี่น้อง
กาแฟเศร้าแหบแหบแหบพอแล้วลูก
เออ
เจอกับปากพี่ปากน้องไปซ้ำนี่ก็เด้อครับมื้อนี้ถือว่า
สุดยอดแล้ว
ได้2ตัว3ตัวครับตัวอยู่พุ่นล่ะครับแม่น
หมานจ้ะ
จะได้กับปากพี่ปากน้องสุขทุกคนเด้อคลิปนี้มื้อนี้พยรุ่นพร้อมทีมงานครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า เป็นหยัง โอ้ยหมานพี่น้องหมานจ้า